คุณผู้ฟังทุกท่านขาหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่า ขอยุติ ทุกบทบาทในการบริหารวงแสงทองฟินแลนด์นะคะ ยกเว้นโตเกียวมิวสิกนะคะ สิ่งที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากที่สุด นั่นก็คือจุดยืนของศิลปินครับพี่น้องขาเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้น เวลามีเจ้าภาพมาจ้างงานหมอลำแสงทองฟินแลนด์ ศิลปินก็จะไปหมดไม่ว่าจะเป็นน้องเพลง และก็ <coughs> น้องซีแกรม คุณครู เยอะแยะมากมายครับพี่น้องขาแต่ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้ว วันนี้ทางด้าน แพรวพราวแสงทองก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับพี่น้องขาแต่ว่า สำหรับวันที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไลฟ์สดนั้น น้องเพลงไปแน่นอนนะคะ ไปแน่นอนคือ อาจจะไปสายหรือไปดึกหน่อยนะครับ เพราะว่ามือนั่นอยู่งานอยู่บึงกาฬว่าสั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟัง ก็ เป็นการลำบากใจของน้องเพลงนะคะ แต่ก็ให้ความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ วันนี้ก็ อำลา คือจากทั้งน้ำตาพี่น้อง ขณะที่กำลังพูดอัดคลิปกับแม่แพรวน้องเพลงก็ น้ำตาคลอเบ้านะคะ จะร้องไห้ โดยน้องเพลงได้ออกมาโพสต์นะคะไว้อยู่ที่เพจนะคะ เพจน้องเพลงนะคะพี่น้องขาได้โพสต์ข้อความไว้ว่า หนูพูดอะไรไม่ออกจริงๆ หนูรักแม่แพรวพ่อบิ๊ก หนูรักทั้งสองท่าน เพราะท่านคือผู้ให้ เรื่องนี้ผู้ใหญ่จะพูดจะเคลียร์กันเอง หนูรักพ่อบิ๊กแม่แพรวนะคะ หนูจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด นะคะ ก็คือต่อไปนี้ ทางเจ้าภาพ ต่อไปนี้จะแต่งานเก่า ทางด้านงานเก่าบอสแพรวหรือแพรวพราวแสงทอง ก็ต้อง ส่งงานให้พ่อบิ๊กคือส่งคิวงานให้พ่อบิ๊กว่า มีงานไหนบ้างที่จะให้น้องเพลงไปขึ้นได้บ้าง แต่ว่าเจ้าภาพใหม่ที่จ้างเข้ามา เจ้าภาพใหม่ที่จ้างเข้ามาต้องระบุ ว่าต้องการน้องเพลง ขึ้นไปมาต้องการน้องเพลงด้วยไหม และก็จะต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับนายห้างโตเกียวมิวสิกนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพราะว่าน้องเพลงตอนนี้เพลงก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ หอยใจบั้งไฟแสนผู้ใดก็ลองได้มาเลยลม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 ตีฝ่าดังมาลมลม <laughs> อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เขียนเพลงเพราะมากนะครับพี่น้องคะเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากแพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องเพลงอธิบายกฎกติกาและจุดยืนการไปการมาจะอยู่ยังไงจะมายังไงขึ้นเวทีแสงทองยังไงและจะไปอยู่ประจำกับโตเกียวมิวสิกยังไงนะครับพี่น้องขาไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่แพรอยู่กับน้องเพลงนะคะ คือก็บางคนก็คือลังเลทั้งเจ้าภาพทั้ง กลุ่มปิดของพี่บ้านฟินแลนด์ที่เป็นจะจัดของโตเกียววันที่3นะคะ ก็คือแบบใดอะไรยังไง คือตอนเนี้ยคุณแม่ที่ผ่านมายังบ่ได้เด็กคุยกันเลย เห็นแต่บอกว่าเพิ่นจะไลฟ์สดวันที่3แต่แน่นอนคือยังไงน้องเพลงก็อยู่โตเกียวมิวสิกจังได้น้องเพลงกับปฏิเสธบ่ได้ที่จะบ่ไป ยังไงวันที่3น้องเพลงก็ต้องไปไลฟ์สดกับโตเกียวมิวสิกแต่เจ้าภาพที่จ้างไว้อยู่บึงกาฬยังไงน้องเพลงก็ต้องไปบึงกาฬเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือ วันที่3นะคะเจ้าภาพก็คือมั่นใจได้เลยว่า น้องอาจจะไปช้าแต่น้องก็ไปเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือบอกไว้แต่เงื่อนไขในสัญญาต่อไปนี้เราก็จะทำให้ชัดเจนมากขึ้นว่าในวงเจ้าภาพจ้างเนี่ยมีใครบ้าง และก็มีน้องเพลงไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งหลังจากนี้มันก็จะเป็นการส่งคิวเก่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่จะเบิ่งว่าคิวน้องเพลง แล้วก็คิวพ่อบิ๊กมีวันไหนบ้างที่จะได้มาขึ้นเวที แต่ ต่อไปนี้ก็ต้องเจ้าภาพก็ต้อง ขึ้นอยู่กับนายห้างบิ๊กแล้วว่า ถ้าจ้างน้องเพลงเพิ่ม เพิ่นจะคิดเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เรามันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้องเพลงน่ะเซ็นสัญญากับ พ่อบิ๊กตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็แจ้ง FC แฟนคลับ เอาทำไมจะร้องไห้ <laughs> น้องก็รักทั้งสองค่ะ รักทั้งสอง FC บางคนก็รักทั้งสองคนนั่นแหละเฮากับว่าเดไปโกรธไปเกลียดไปสร้างอย่างกัน แต่เราก็ร่วมงานกันได้เหมือนเดิม เพราะว่าสถานะมันก็เป็นพ่อแม่ของลูกเหมือนเดิมแหละค่ะก็ตามที่พี่น้องเห็นในสื่อในอย่างนะคะบ่ต้องไปซีเรียสพี่น้องค่ะ อยู่กับครอบครัวของใครของเรานั่นแหละ ให้มันดีที่สุดเนาะเจ้าก็บ่ต้อง move on กันได้แล้วเนาะบ่ต้องห่วงไห้หรือว่าอีหยังแต่เข้าใจว่าทุกคนก็รู้สึกว่าอกหักทั่วประเทศหรือว่า เสียใจอยากให้แบบว่ากลับมาหากัน อนาคตมันไม่มีใครมองเห็น เราก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลาดีกว่าเนาะเวลาจะเยียวยาทุกอย่าง แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวมาแจ้งข่าวก่อนสำหรับคนใดที่ อยากได้โปรโมชั่นโตเกียว เดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ โลชั่นโตเกียว
อารมณ์ดีแล้วค่ะ โลชั่นโตเกียวค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นกันแดดกันแดดแล้วก็เป็นน้ำหอมในตัวทาแล้วคือเปลี่ยนผิวให้ขาวใสทาแล้วจะบ่อกโลกนะคะ ข้อดีของเขาคือเขาไม่ใช่บีบีเพราะฉะนั้นทาแล้วมัน
ทาแล้วผิวขาวใสนะครับพี่น้องค่ะพี่น้องก็ช่วยสนับสนุน ทีมบอสพอไอ้บอสแพรวพราวแสงทองด้วยก็แล้วกัน ตอนนี้เป็นโสดนะคะ ตอนนี้เป็นโสดเต็มสตริงนะคะ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ได้ออกมาโพสต์คฤหาสน์หลังใหญ่นะครับ แพรวพราวก็ได้ออกมาแชร์ข้อความ หยอกเพื่อนนิดนึง เพราะว่าตอนสถานะเพื่อนตอนนี้สถานะเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ หยอกกันนิดนึงบอกว่าใครจะช่วยสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้างนะคะ แพรวพราวก็ได้ออกมาโพสต์ไว้เลยว่า สาวสาวๆเพียบนะคะ เพียบอยู่แล้ว <laughs> สาวสาวๆเยอะแยะมากมาย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บ่เป็นธรรมดา อายุน้อยร้อยล้าน อายุซ้ำนี่พี่น้องเออจะเป็นหาเงินเก่ง คนหน่อยๆปากแปะๆเว้าเก่งคักแต่หือเว้าแบบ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 เก่งหายเก่งขาดตาอ่อนซ่อนเพิ่นอีหลีเด้ หน้าตาก็ดีอีกตั้งหากเฮ็ดหยังก็คือเฮ็ดหยังก็งามเฮ็ดหยังก็คอง นี่ล่ะค่ะก็คือ ต่อไปนี้น้องเพลงนะคะ ถ้าเจ้าภาพจะจ้างหมอลำแสงทองฟินแลนด์นะคะ เจ้าภาพต้องระบุว่าเอาน้องเพลงด้วยหรือเปล่า เพราะว่าต้นสังกัดน้องเพลงนั้นอยู่ที่โตเกียวมิวสิกนั่นก็คือบอสบิ๊กนะคะ ซึ่งบอสบิ๊กเป็นผู้บริหารน้องเพลงเซ็นสัญญา ตั้งแต่แรกก่อนทำเพลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็บอกให้ไว้ ส่วนราคาค่าจ้างจะเป็นยังไงเท่าไหร่นั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับบอสบิ๊กอีกนั่นแหละค่ะ แต่งานเก่าที่รับไว้บอสแพรวก็แจ้งให้ทราบแล้วว่า จะต้องส่งสคริปต์งานให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละก็คือเป็นเจ้าของค่ายเนาะเอายังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องติดตามตอนต่อไปด้วยกันแล้วกัน เพราะว่าแพรวพราวแสงทองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อนาคตอะไรจะเกิดขึ้น ยังพูดให้เรานึกถึงอยู่ จะมีปรากฏการณ์พิเศษเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า เอาวันนี้โชคดีมีเงินใช้ก่อนนะครับพี่น้องขาสวัสดีค่ะ